สวัสดีครับ ขอแนะนำแผนการตลาดของบริษัทภูประชาเน็ตเวิร์กจำกัด เครือข่ายของคนรากหญ้า มุ่งมั่นศรัทธาพัฒนาสู่สากล บริษัทภูประชาเน็ตเวิร์กจำกัด มีคุณนิธินันท์ มารานนท์เป็นประธานกรรมการบริหาร ร่วมด้วยคณะกรรมการบริหารอีกหลายท่าน บริษัทภูประชาเน็ตเวิร์กจำกัดจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย จากกรมพัฒนาธุรกิจการค้าเมื่อวันที่ 19 พฤษภาคม พ.ศ. 2565 และได้จดสคบ.จากสำนักงานคุ้มครองผู้บริโภค เมื่อวันที่ 30 สิงหาคม พ.ศ. 2565 บริษัทภูประชาเน็ตเวิร์กจำกัดมีสินค้าอุปโภคบริโภคมากมาย สินค้าจับต้องได้ โดยราคาสินค้าเริ่มต้นที่ 250 บาท สูงสุด 350 บาท สินค้าทุกตัวละจะมีคะแนนเท่ากัน 100 คะแนนหรือ 100 PV เป็นตัวคำนวณแผนรายได้คำนวณผลประโยชน์ การสมัครเป็นสมาชิกของบริษัทภูประชาเน็ตเวิร์กจำกัดเริ่มต้นง่ายๆ ในยุคออนไลน์ร่วมเป็นหุ้นส่วนกับบริษัทภูประชาเน็ตเวิร์กจำกัดเพียงท่านมีสำเนาบัตรประชาชนหรือพาสปอร์ต 2 ท่านมีสำเนาบัญชีธนาคาร ท่านต้องมีบัญชีธนาคาร มีบัตรประชาชน และก็มีบัญชีธนาคาร มีเบอร์โทรศัพท์ และได้รับลิงก์จากผู้แนะนำต้องสมัครผ่านลิงก์ผู้แนะนำเท่านั้นง่ายๆ เพียงเท่านี้ครับ สมัครสมาชิกฟรีนะครับ รับลิงก์จากผู้แนะนำของท่านโดยตรง ติดต่อผู้แนะนำของท่านนะครับ ส่วนสำหรับรายได้นะครับ รายได้หรือช่องทางการสร้างรายได้ของบริษัทภูประชาเน็ตเวิร์กมี 3 ช่องทาง ช่องทางที่ 1 รับกำไรจากการขายสินค้าขายปลีกครับ 15-20% 2 ได้รับค่าแนะนำจากการแนะนำเพื่อนสมาชิกเข้ามาเป็นสมาชิกและซื้อสินค้า 10-20% ของ PV 3. ได้รับค่าบริหารในผังโครงสร้าง Unilevel สูงสุด 14 ชั้นแบบ Roll Up มาดูกันครับ ตำแหน่งของบริษัทภูประชาเน็ตเวิร์กจำกัด ตำแหน่งทางธุรกิจมีทั้งหมด 5 ตำแหน่ง เราเรียกว่า Star 1 100 PV Star 2 500 PV Star 3 1000 PV Star 4 2,000 PV Star 5 3,000 PV การขึ้นตำแหน่ง จะต้องแนะนำ ติดตัวอย่างน้อย 2 คนเป็นการปลดล็อกถึงจะสามารถขึ้นตำแหน่งที่ 2 ที่ 3 ที่ 4 ที่ 5 ได้ ปลดล็อกครั้งเดียว สามารถขึ้นตำแหน่งได้ถึง star 5 เลย การขึ้นตำแหน่งนอกจากปลดล็อก 2 คนแล้ว ท่านสามารถซื้อสินค้าสะสม 1 ชิ้นเท่ากับ 250 บาท 100 PV ท่านก็จะอยู่ตำแหน่ง star 1 ซื้อสะสมอีก 5 ชิ้นก็ 500 PV ท่านจะขึ้น star 2 ซื้อสะสม นะ1,000 PV 10 ชิ้นก็ขึ้น star 3 อย่างนี้นะครับสามารถซื้อสะสมได้นะครับ และเรามีระบบอีกระบบหนึ่งเป็นระบบ เงินออมถนอมระบบ เป็นการ หักรายได้เก็บไว้ในกระเป๋า auto ship 20% จากรายได้ เราสามารถใช้เงินออมถนอมระบบ หรือกระเป๋า auto ship ซึ่งเรามีกระเป๋าเดียวทุกคนจะมีกระเป๋า เงินออมถนอมระบบ เมื่อเรามีรายได้ทางระบบจะหักออมไว้เพื่อ ผลักดันเราขึ้น ตำแหน่งและเอาไว้ ถนอมระบบด้วยนะครับ มาดูกันนะครับว่าเมื่อเราซื้อสินค้า และสมัครผ่านลิงก์เราสมัครผ่านลิงก์ผู้แนะนำแล้วนะครับ ท่านก็จะเป็นรหัสที่สมบูรณ์นะครับ เมื่อสมัครผ่านลิงก์และซื้อสินค้า 1 ชิ้น 100 PV นะครับ ท่านก็จะได้รับนะผลประโยชน์หลักๆ ก็คือเมื่อท่านแนะนำนะครับ เปิดโอกาส ให้กับผู้สนใจเข้ามาสมัครเหมือนท่าน ท่านจะได้ค่าแนะนำ รหัสละ 30 บาท รหัสละ 30 บาทนะครับ และก็ท่านยังได้รับผลประโยชน์จากโครงสร้าง Unilevel นะครับ ใน ตำแหน่ง star 1นะครับ ท่านจะได้รหัสละ 10 บาทลึก 9 ชั้นแบบ roll up ต่างระบบจะมีเงินออมถนอมระบบเมื่อมีรายได้เกิดขึ้นทุกเม็ด จะหักไว้ 20%เก็บไว้ในกระเป๋าเงินออมนะรวม ให้ท่านนะครับ 600 PV ไม่เกิน 600 PV เมื่อท่านปลดล็อก 2 คนนะท่านก็สามารถขึ้นตำแหน่งได้นะครับตำแหน่ง star 1จะสามารถรับรายได้จาก Unilevel อย่างเดียวนะครับ 10,220 บาท ส่วนเงินออมถนอมระบบที่ระบบเก็บออมไว้ 20%สูงสุด 600 PV นะครับ จะเอาไป รักษาระบบนะครับ ให้กับท่านในเดือนถัดไปเมื่อครบ 30 วัน 100 PV ไปรักษาระบบ star 1เพื่อให้ท่านรับรายได้ใน star 1เหมือนเดิม และอีก 500 PV ก็ผลักดันให้ท่านขึ้น star 2ทุกการรักษาระบบนะครับ ท่านจะได้สินค้าและรับรายได้เหมือนเดิมนะครับ มาดูนะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือเมื่อ ท่านเข้ามาในระบบแล้วนะท่านซื้อสินค้าแล้วท่านไม่แนะนำใครเลย ข้อที่ 1 คือท่านเข้ามาเป็น star 1แล้วท่านแนะนำ2คนเพื่อปลดล็อกท่านขึ้นตำแหน่งได้ แต่ถ้าท่านเข้ามาคนเดียวไม่แนะนำใครเลยท่านมีโอกาสรับไปได้เหมือนกันครับถ้าท่านแนะนำได้30 บาท แต่ท่านไม่แนะนำเลยนะครับท่านก็ยังได้รับรายได้จากโครงสร้าง uni level รหัสละ10 บาท เหมือนเดิมครับลึก 9 ชั้นนะแบบ roll up และถ้าท่าน ไม่แนะนำคือท่านขาดคุณสมบัติไม่สามารถขึ้นตำแหน่งที่ 2 ได้นะครับ แต่เงินออมถนอมระบบจะหักเก็บไว้เพื่อถนอมระบบนะครับ เพื่อเก็บไว้รอท่านนะครับ เมื่อท่านครบ แนะนำครบ 2 คนเมื่อไหร่นะครับ ก็เป็นการปลดล็อกนะครับ ตัวเงินออมนะเมื่อ ผู้ที่ไม่แนะนำใครเลยนะครับ เมื่อมีรายได้เกิดรายได้ขึ้นทุกๆ 10 บาทจะหักไว้ 20% ก็คือ 2 บาทอย่างเงี้ยครับ100 บาทหักไว้ 20% อย่างเงี้ยครับทุกๆรายได้ที่เกิดขึ้นเลยนะครับ ถ้าไม่แนะนำใครเลยจะ เก็บ ไว้ในกระเป๋าโอชิปนะสูงสุด 6,600 PV นะครับเมื่อท่านปลดล็อก2คนเลย2คนแล้วนะครับ ก็จะนำ 6,600 PV นะครับ ไป รักษาระบบให้ท่าน ในตำแหน่ง star 1 100 PV และก็ up ตำแหน่งให้ท่านเลยนะครับ เมื่อท่านปลดล็อก202คนนะครับ2คนนะครับ ก็จะ up ตำแหน่งให้ท่านเป็น star 2นะครับ ดึงเงินจากเงินออมถนอมระบบนะครับ500 PV star 2และ 1,000 PV ให้ท่านขึ้น star 3 2,000 PV up ให้ท่านขึ้น star 4และนะ 3,000 PV up ให้ท่านขึ้น star 5นะครับทันทีเลยนะครับในวันนั้นเลยเมื่อท่านแนะนำ2คนนะครับ อย่าลืมนะครับ ปลดล็อกด้วยการแนะนำ2คนนะครับ ผลประโยชน์นะครับ ใน star 1โครงสร้างนะครับ ตามตารางนะครับ เมื่อเราขึ้นตำแหน่งแล้วนะครับ ไม่ว่าท่านจะแนะนำหรือไม่แนะนำก็ตามแต่นะครับ ท่านจะได้รับ โครงสร้าง Uni Level นะ9ชั้นลึกนะครับ รหัสละ 10 บาทนะครับ Member รหัสที่อยู่ใต้ล่างท่านทั้งหมดนะครับ รวมแล้ว 1,022 รหัสนะครับ ท่านได้รหัสละ 10 บาทนะครับ ค่าบริหารนะครับก็คือ 10,220 บาท ส่วนสำหรับค่าแนะนำได้ 30 บาทนะครับ ท่านแนะนำเยอะได้เยอะนะครับ ถ้า 30 บาทต่อรหัสนะครับ ถ้า 9 ชั้น 1,022 คนเนี่ย ท่านเป็นคนแนะนำเองเลย ท่านก็รับไปอีก 30,620 บาท และข้อดีของ แผนรายได้นะครับ ก็คือทุกคนที่เข้ามาเราใช้แผนนะครับ Binary ในการ เรียงสายงานนะครับ1แตก2แบบ auto run ใน auto loop นะครับ ทุกคนก็ จะสามารถแนะนำติดตัวได้ 2 คน ถ้าเยอะกว่านั้นนะครับท่านจะอยู่ในผังโครงสร้างของ upline หรือผู้แนะนำใน loop ของ upline นะครับ ก็จะถูกโยนลงมา ถึงบอกว่าเมื่อท่านไม่แนะนำใครเลยนะครับ ก็มีโอกาสที่จะมีรหัสอยู่ใต้ร่างท่าน นะครับ อยู่ใต้ร่างท่านทันทีนี่คือแผนนะครับ แผนจัดเรียงสายงานแบบ Binary 1แตก2นะ auto run ใน auto loop นะครับแต่จ่ายผลประโยชน์เราจ่ายแบบ uni level นะครับจ่ายตามชั้นนะครับและอีกข้อดีข้อหนึ่งนะครับเรามีระบบนะครับ สร้างรหัสที่2นะครับเกิดรหัสที่2ขึ้นเมื่อท่านนะครับมีโครงสร้างที่ท่านแนะนำหรือไม่แนะนำก็ตาม ครบ7ชั้นนะครับครบ7ชั้นนะครับชั้นที่7ตามรูปดาวนะครับมีครบ228นะครับก็จะเกิดรหัสที่2ขึ้นรหัสที่2เป็นรหัสใหม่นะครับที่ท่านสามารถรับรายได้อีกรหัสหนึ่งนะครับสามารถสร้างสายงานได้อีกรหัสหนึ่งเมื่อครบทุกคนครบ7ชั้นไม่ใช่เฉพาะเรานะครับทุกคนเลยนะครับคนที่เรารู้จักคนที่เราไม่รู้จักคนที่เราแนะนำและคนที่อยู่ใต้สายงานเราทั้งหมดใน auto run ใน auto loop binary ของเรานะครับครบ7ชั้นเมื่อไหร่ก็จะเกิดรหัสใหม่ทุกคนนะครับนี่คือ แผนที่ทรงพลังแผนที่อัจฉริยะนะครับ ครับมาดูตำแหน่ง star 2นะครับ star 2เมื่อท่านขึ้นตำแหน่งมาด้วยการซื้อซ้ำ5ชิ้นก็ตามแต่หรือ เงินออมถนอมระบบนะครับที่หักไว้ auto ship จากรายได้ 20% ครบ500 PV ก็จะผลักดันให้ท่านขึ้น star 2แต่ท่านต้องปลดล็อกด้วยการแนะนำ2คนก่อนนะครับถึงจะขึ้นตำแหน่งนี้ได้ครับตำแหน่ง star 2นอกจากท่านจะมีรายได้จากข้อที่1การขายปลีกแล้วข้อที่2คือท่านได้รับค่าแนะนำเพิ่มนะครับ จากคนเดิมด้วยนะครับท่านแนะนำปลดล็อก2คนคนเดิมตามเราขึ้นมาเราก็ได้คนละ80 บาทนะครับตำแหน่ง star 2ได้80 บาทจากค่าแนะนำนะครับส่วนข้อ3คือ ค่า uni level ได้รหัสละ50 บาทนะลึก10ชั้นแบบ roll up นะครับเงินออมถนอมระบบนะครับก็จะเก็บตลอดนะครับหากรายได้ของเรา 20% ไว้นะครับในกระเป๋า auto ship นะครับรวมไม่เกิน 1,600 PV เพื่อหล่อเลี้ยงระบบเพื่อรักษาระบบนะครับให้ท่านรับ รายได้รับสินค้ารับตำแหน่งนะครับในตำแหน่ง star 2นะครับ star 1นะครับเราก็รับด้วยเพราะว่าเรามีเงินออมถนอมระบบใน star 2,600 PV นะครับจะดึงไปรักษาระบบ100 PV ใน star 1ให้ท่านได้สินค้าและก็รับรายได้ใน star 1ด้วยนะครับ star 2เราก็รับเหมือนเดิมครับ500 PV ส่วนที่เหลือนะครับอีก 1,000 PV นะครับที่ดึงมาจาก กระเป๋า auto ship นะครับท่านก็จะ ขึ้นตำแหน่ง star 3นะครับมาดูผังโครงสร้างนะครับตำแหน่ง star 2เรารับรายได้สูงสุดถึง 102,300 นะครับโครงสร้าง10 ชั้นลึกนะครับแบบ roll up นะครับและแผนรายได้ uni level รหัสละ50 บาทครับ นะ member ครับคนที่อยู่ใต้ล่างเราคือ 2,046 รหัสนะครับคูณ 50 ก็เป็น 102,030 ค่าแนะนำไม่เกี่ยวนะครับค่าแนะนำได้ต่างหากใครแนะนำเยอะได้เยอะนะครับรหัสละ 80 บาทในตำแหน่ง star 2นี้นะครับสำหรับตำแหน่ง star 3ขึ้นได้2ทางครับคือซื้อซ้ำตัวเองนะครับอีก10ชิ้นก็ขึ้น star 2ครับ 1,000 PV หรือมีเงินออมถนอมระบบนะครับที่ระบบเก็บไว้อัตโนมัตินะครับ 1,000 PV เมื่อไหร่ท่านก็ขึ้นตำแหน่ง star 3ได้เหมือนกันนะครับ ค่าแนะนำท่านก็จะได้เพิ่มขึ้นเป็นรหัสละ 180 บาทในตำแหน่ง Star 3ครับค่า Uni Level ก็ได้เพิ่มขึ้นครับรหัสละ 90 บาท ลึก 11 ชั้นเพิ่มอีก 1 ชั้นนะครับจ่ายแบบ Roll Up นะครับจ่ายแบบ Roll Up คือกระโดดข้าม รหัสที่เป็น member ไม่ active นะครับก็จะกระโดดข้ามไปทุกชั้นจะเต็มหมดเลยนะครับส่วนตำแหน่ง Star 3เงินออมกระเป๋า Auto Ship เราก็จะเพิ่มขึ้นนะครับหากเก็บไว้ 20% จากรายได้เรานะครับไม่เกิน 3,600 PV เมื่อครบเดือนนะครับครบ 30 วันนะครับก็ดึงในกระเป๋าเงินออมถนอมระบบนะเราไม่ต้องควักเงินอีกนะครับเราระบบก็จะจัดการทั้งหมดเป็นระบบอัตโนมัติทั้งหมดนะครับดึงไปรักษาระบบให้ในตำแหน่ง Star 1 100 PV ตำแหน่ง Star 2 500 PV ตำแหน่ง Star 3 1,000 PV ท่านได้สินค้านะปกติแล้วก็ได้รายได้ทุกตำแหน่งนะครับ1 2 3 ได้หมดครับแล้วที่เหลืออีก 2,000 PV ก็ผลักดันให้ท่านขึ้นตำแหน่ง Star 4ครับรายได้ของ Star 3เฉพาะค่าบริหาร Uni Level นะครับ11 ชั้นนะครับก็คือ 368,460 บาทครับมาดูตารางครับค่าแนะนำได้รหัสละ180 บาทนะครับถ้าแนะนำเยอะได้เยอะนะครับใครขยันแนะนำก็ได้ค่าแนะนำเยอะไปนะครับสำหรับค่าแนะนำนะครับคนที่ตามเราขึ้นมานะครับเราก็ยังได้ค่าแนะนำจากคนเก่านะครับที่เราแนะนำครั้งแรกครับ2คนเพื่อเป็นการปลดล็อกใน Star 1นะครับเขาตามเราขึ้นมาถึง Star 3เราก็จะได้รับจากคนเก่าเราที่เราแนะนำครั้งแรกครั้งเดียวเป็นการปลดล็อกครับคนละ180 บาทครับแนะนำ10 คนก็ได้ 1,800 นะครับส่วนตำแหน่ง Star 3นะเราก็จะได้รับผลประโยชน์ 11 ชั้นครับคนนะหรือ member ที่อยู่ใต้ล่างเราก็เพิ่มมาอีก 1 ชั้นครับรวมก็เป็น 4,094 รหัสครับคูณด้วยค่าบริหาร Uni Level 90 บาทครับซึ่งเราไม่รู้จักเลยครับบางครั้งนะเราไม่แนะนำทั้งหมดนะครับคือเป็นผัง binary 1 แตก2เพราะจะมีการโยนของ upline หรือผู้แนะนำที่โยนลงมาต่อเราเรียงแบบ auto run ใน auto loop นะครับจึงทำให้เราเกิดรายได้นะครับจากตำแหน่ง Star 3ถึง 368,460 บาทครับมาดูตำแหน่ง Star 4ครับ เมื่อซื้อสินค้าซ้ำนะครับครบ20 ชิ้นนะครับหรือเงินออมถนอมระบบนะครับที่หักใจได้ไว้นะครับ 20% ถึง 2,000 PV เมื่อไหร่ก็ทำให้ท่านขึ้นตำแหน่ง Star 4ครับรายได้ท่านก็จะเพิ่มขึ้นมาอีก 1 ช่องทางในตำแหน่ง Star 4รับค่าแนะนำเพิ่มอีกรหัสละ380 บาทจากคนที่ตามเราขึ้นมาที่เราเป็นคนแนะนำตรงนะครับจากคนเก่าเรา2คนนั่นแหละครับเราแนะนำมากี่คนก็รับเหมือนเดิมนะครับส่วนค่า Uni Level ก็จะเพิ่มมาอีกเป็นรหัสละ170 บาทครับเพิ่มชั้นอีกเป็น12 ชั้นครับจ่ายแบบ Roll Up ครับกระเป๋าเงินออมก็ต้องเพิ่มนะครับเพื่อจะเพียงพอในการรักษาระบบถนอมระบบนะครับในกระเป๋า Auto Ship นะครับหักไว้ 20% แต่ไม่เกิน 6,600 PV ครับเอาไว้เพื่อรักษาระบบในตำแหน่ง Star 1ครับได้สินค้าได้รายได้ในตำแหน่ง Star 1นะครับ อีก500ก็เอาไปนะซื้อสินค้านะครับให้ท่านได้สินค้าได้รายได้ตำแหน่ง Star 2 1,000 ก็ได้ Star 3 2,000 นะครับซื้อสินค้าให้ท่านอัตโนมัติครับและได้ตำแหน่ง Star 4และได้ตำแหน่ง Star 4ด้วยนะครับอีก 3,000 ก็ทำให้ท่านขึ้นตำแหน่ง Star 3 up ให้ท่าน up ตำแหน่งให้ท่านครับนี่คือผลประโยชน์ของ Star 4ครับผลประโยชน์ Star 4ครับ และมีรายได้เฉพาะค่า uni level นะครับ 1,392,300 บาทครับมาดูตารางนะครับผลประโยชน์ครับค่าแนะนำนะครับได้รหัสละ380 บาทครับแนะนำเยอะได้เยอะครับแต่เราจะได้แนะนำจากคนเดิมที่เราแนะนำตรงมาตั้งแต่ครั้งแรกตั้งแต่ Star 1เขา เดินตามเราขึ้นมานะครับหรือระบบช่วยให้เขาขึ้นมานะมาอยู่ตำแหน่งชนกันเราก็ยังได้นะครับทุกตำแหน่งเราได้ ขึ้นแล้วขึ้นเลยและยังได้ผลประโยชน์ทุกตำแหน่งเหมือนเดิมโดยที่เราจริงๆแล้วไม่ต้องควักเงินจ่ายก็ได้นะครับไม่ต้องควักเงินจ่ายนอกจากเราจะซื้อซ้ำนะครับซื้อซ้ำก็เป็นการซื้อให้เราขึ้นตำแหน่งสะสมด้วยนะครับแต่เรารายได้ของระบบก็จะดึงเก็บไว้ให้เรามี 20% ของรายได้ที่ดึงเก็บไว้เมื่อครบ นะค่าเงิน auto ship เราเนี่ยเราก็ทำให้เราผลักดันขึ้นตำแหน่ง ต่างๆได้ครับนั่นคือแผนอัจฉริยะนะครับของบริษัทภูประชาเน็ตเวิร์คจำกัดครับ Star 4เรามีทั้งหมด10มีสิทธิ์รับนะครับ12ชั้นครับ member หรือคนที่อยู่ใต้ล่างเรา 8,190 นะครับได้รหัสละ120 บาทจากคนที่อยู่ใต้ loop ของเราโดยที่เรารู้จักบ้างไม่รู้จักบ้างครับโดยส่วนใหญ่ไม่รู้จักหรอกครับคน 8,000 กว่าคนนะครับ รวมแล้วครับเราได้รหัส170 บาทครับเป็นเงิน 1.3 ล้านนะครับ 1.3 ล้านกว่าบาทนะครับ มาดูต่อตำแหน่งสุดท้ายครับตำแหน่งที่5ตำแหน่งสุดท้ายตำแหน่งสูงสุดครับเราขึ้นมาจากการซื้อซ้ำก็ดีหรือรายได้ที่เกิดขึ้นแล้วหักไว้ 20% ไปไว้ในกระเป๋า auto ship นะครับเงินออมถนอมระบบครับครบ 3,000 เราขึ้นตำแหน่ง Star 5นะครับทุกตำแหน่งขึ้นแล้วขึ้นเลยและทุกตำแหน่งไม่หายไปไหนครับเรารับไปได้ทุกทั้ง5ตำแหน่งเลยนะครับขึ้นมาถึงตำแหน่งไหนก็รับทั้ง5ตำแหน่งเลยนะครับ รายได้ในตำแหน่ง Star 5เราได้รับค่าแนะนำนะครับรหัสละ580 บาทครับค่า uni level ก็เพิ่มมาอีกรหัสละ215 บาทลึก14ชั้นจ่ายแบบ roll up นะครับกระโดดข้ามสำหรับ member ที่ไม่มีการรักษาระบบไม่ซื้อสินค้าไม่ active ครับกระโดดข้ามครับ ให้14ชั้นเต็มเหมือนเดิมนะครับเงินออมกระเป๋าเรามีกระเป๋าเดียวครับก็จะเก็บไว้สูงสุดเพียงแค่ 6,600 PV เท่านั้นนะครับ 6,600 PV เอาไว้เพื่อรักษาระบบให้ทั้ง5ตำแหน่งครับ Star 1 100 Star 2 500 Star 3 1,000 Star 4 2,000 Star 5 3,000เนี่ยมาจากกระเป๋าเงินออมถนอมระบบนะครับให้ท่านได้สินค้านะฮะในตำแหน่ง Star 1 2 3 4 5และได้รายได้ ในรายได้ของตำแหน่ง Star 1 2 3 4 5ที่กล่าวมาทั้งหมดท่านได้ทั้งหมดนะครับนะเฉพาะตำแหน่ง Star 5ตำแหน่งเดียวนะครับได้7ล้านกว่าบาทครับ7,044,690 บาทครับมาดูผังตารางครับตารางครับค่าแนะนำรหัสละ580 บาทเฉพาะคนที่เราแนะนำตรงเท่านั้นนะครับคนที่เราแนะนำตรงแต่รหัส Star 1ตามเราขึ้นมาเราได้หมดนะครับวัน1คนนะครับเราก็จะได้ ได้ทั้ง 5 ตำแหน่งที่เขาขึ้นมาตามเราเลยนะครับ ส่วน Star 5เรารับ ผลประโยชน์ค่าบริหาร Uni Level 14 ชั้นลึกครับ คนทั้งหมดครับ ที่อยู่ใต้องค์กรเรา 32,766 คนคือคนเดิมนะครับ ในตำแหน่ง Star 1 2 3 นะครับ เราไม่ได้ย้ายผังไปไหนครับ ผังมีผังเดียวครับ มีผังเดียวครับ แต่ตำแหน่งจะเพิ่มขึ้น และคนก็ใช้คนเก่านะครับ คนทั้งหมดคือ 32,766 คนครับ มาถึงตำแหน่ง Star 5 เราได้รหัสละ 215 บาทครับ คูณ 32,000ครับ เป็นเงิน 7 ล้านครับ 7,044,690 บาทครับ เป็นอย่างนี้ครับ การรับรายได้ผลประโยชน์ครับ ทางบริษัทคำนวณนะครับคำนวณทุกวันหลังเที่ยงคืนครับ รายได้ครับ ตั้งแต่รายได้ค่าแนะนำด้วยรายได้ค่า Uni Level ด้วยครับ คำนวณทุกวันแต่เวลาจ่ายเป็นสัปดาห์ครับคำนวณตั้งแต่นะครับวันจันทร์นะครับจนถึงวันอาทิตย์นะครับ ตัดรอบวันอาทิตย์ 7 วันนะครับ และก็จะโอนให้กับท่านวันศุกร์ถัดไป เพราะที่นี่นะครับเราไม่ต้อง กดสั่งถอนครับ บริษัทจะโอนเงินให้ท่านอัตโนมัติครับ และสินค้านะครับในการรักษาระบบนะครับ โดยที่เราได้มาจากเงินออมถนอมระบบครับ ก็จะสามารถรับสินค้าอัตโนมัตินะครับร้านต้องกรอกนะครับที่อยู่ รับสินค้านะครับ ไม่ใช่ที่อยู่ตามบัตรนะครับ ในเวลาสมัครสมาชิกนะครับ สมัครผ่านลิงก์ผู้แนะนำนะครับ นี่คือสุดยอดนะครับ แผนการตลาดนะครับนะสรุปข้อดีนะครับ ข้อพิเศษของแผนนะครับ ทั้ง 5 ข้อครับ ข้อที่ 1 คือนะครับ เป็นธุรกิจที่ช่วยเหลือนะคนไทยชาวไทยและเป็นธุรกิจแห่งการแบ่งปันนะช่วยเหลือสังคมครับ เพราะเราเริ่มต้นเพียงแค่ใช้เงิน 250 บาทในการซื้อสินค้า ไม่ใช่ธุรกิจการลงทุนนะครับ เป็นการซื้อสินค้านะครับ เราจดทะเบียนธุรกิจเครือข่าย MLM นะครับ สินค้าก็เป็นสินค้าที่ตอบโจทย์นะครับ บริษัทคัดสรรสินค้าที่นะตอบโจทย์เป็นสินค้าที่ดีมีมาตรฐานนะครับ สามารถจับต้องได้นะครับ และใช้เห็นผลจริงนะครับ ทุกสินค้าทุกชิ้นนะครับ ซึ่งท่านประธานก็จะและบริษัทก็จะ นำเข้ามาอีกเรื่อยๆครับ และแผนเราเป็นแผนที่สุดยอดครับ เป็นแผนที่เรียบง่ายนะครับ เป็นแผนที่ทำแล้วจ่ายจริงครับ ลงทุนง่ายนะครับ250 บาทจ่ายจริงด้วยครับ ผลตอบแทนดีนะครับ แล้วก็ข้อ 4 ครับ เราสร้างนะครับเราสร้างผู้นำครับ ธุรกิจเป็นการสร้างคนดีท่านประธาน ก็เป็น คนดีแล้วก็มีทีมผู้บริหารที่เข้ามาช่วยนะครับ ที่มากด้วยความรู้และประสบการณ์มากมายจะมาช่วยผลักดันนะงานของบริษัทภูประชาเน็ตเวิร์คจำกัดครับ เพราะฉะนั้นความสำเร็จนะครับในภูประชาเน็ตเวิร์คจำกัดครับ ตอบโจทย์ได้ทุกมิตินะครับ ทั้งระบบดีผู้นำดีการถ่ายทอดดีด้วยนะครับ และสุดท้ายสามารถเป็นมรดกตกทอดได้ด้วยครับ เราทำงานนะครับ Active นะกับบริษัทภูประชาเน็ตเวิร์คจำกัดนะครับ ธุรกิจรากหญ้านะครับ ช่วยเหลือสังคมนะครับ พัฒนาสู่สากลนะครับ Active สัก 3 เดือน 6 เดือนปี 2 ปีครับ เราสามารถ มีรายได้นะครับ ตั้งแต่หลักร้อยหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านนะครับ ไปเรื่อยๆครับ ถ้าเราไม่อยู่แล้วนะครับ เราสามารถสร้าง Passive Income และส่งมอบมรดกนะครับ ลูกหลานเหลนโหลน ครอบครัวเรานะครับเราสามารถส่งต่อให้ได้ครับเขาไม่ต้องทำงานนะครับหนักนะครับเขาก็มารับมรดกรับรายได้รับรหัสของเราที่เราสร้างไว้ในภูประชาเน็ตเวิร์คจำกัดด้วยเพราะฉะนั้นธุรกิจนี้เป็นธุรกิจที่ส่งต่อเป็นมรดกตกทอดรายได้ส่งให้กับลูกเราหรือคนที่เรารักได้ด้วยและเรายังมีรหัสพิเศษรหัสที่2 3ทุกๆ7ชั้นจะเกิดรหัสใหม่ขึ้นมาด้วยนี่คือทั้งหมดของแผนรายได้ของภูประชาเน็ตเวิร์คจำกัดนะครับโอกาสนะอยู่ในมือท่านท่านติดต่อผู้แนะนำสงสัยมีคำถามติดต่อผู้แนะนำที่ส่งคลิปนี้ให้กับท่านรับลิงก์สมัครสมาชิกฟรีได้จากผู้แนะนำของท่าน สำหรับคลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้ครับพบกันในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ